ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ รับชมรับฟังเมาท์มอยเนาะ ก่อนอื่นต้อง Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สมหวังปรารถนาอย่างกันให้ได้ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญหน้าที่ธุรกิจนะลูกค้าเนาะ จะมาจัดโปรให้วันที่ 1 เดือน 1 ได้ มาให้เบิ่งก่อน จะให้เบิ่งก่อน ชุดไม้มงคลเด้อลูกค้า เล่มที่ 1 หมุดมือเศษที่เราเชือกครบนะคะ มีกาดนะคะ กาดทองเหลืองนะ นี่นะคะ ปึ๊บ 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 เฉพาะคลิปนี้นะคะ จะเป็นมาเชเต้นะคะ มาเชเต้ สันหยักนะคะ ร่องเลือด 1 ขีดนะ งาน 10 นิ้วนะคะ สันหนา 4 มิลนะคะ กว้าง 2 นิ้วนะคะ คือมาซีมีปัญหานำกัน เอาเข้าฝักนี่แหละนะคะ เล่มที่ 1 นะคะลูกค้า 2,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะจ๊ะ มาเล่มที่ 2 เห็นไหม มันบ่ค่อยเห็นลาย เห็นแบบลูกค้า นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ งาน 11 นิ้วนะลูกค้า 11 นิ้ว ร่องเลือดนะคะ 11 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ กว้าง 1 นิ้วนะคะ <coughs> เล่มที่ 2 เห็นลายไม้อยู่บ่ แต่ลายไม้สวยแจ่มเลยอะ 1,900 บาทถ้วน รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 มาเล่มนี้มาลดให้อะ ลูกค้าจะเคยเห็นนะ ทุกอย่างเป็นเหล็กแหนบหมดนะคะ อันนี้ก็ด้ามไม้มงคล ทิ้งผิวไฟนะคะ จะมาจัดให้ 550 รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 ไม่มีฝักนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเฮ็ดคลิปอยู่ คลิปไอ้ที่ว่าจุ๋มลงแล้วมันแสงมันบ่ได้นะ แต่ว่าอยากเอาลงให้ลูกค้าเบิ่งซื่อ ปังตอจุ๋มมาแล้ว มีทั้งแบบว่าผิวทิ้งไฟขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ขัดขาว แต่ตอนนี้จุ๋มกำลังจะใส่ทำโมเสกใส่ในดามมันก่อนนะคะ ค่อยลองทำเลยจะทำคลิปนะ เพราะจุ๋มเอาลงในช็อตอะ ยังไม่ใส่โมเสก เดี๋ยวจุ๋มไปทำโมเสกก่อน เฮ็ดโมเสกให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ่แม่น เราต้องว่าสินค้าก่อนเนาะ สินค้ามีประกันทั้งหมด 17 วัน กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้านะคะ อากาศเย็นดูแลสุขภาพเด้อลูกค้าเด้อ อยู่นี่หนาวหนาว เมื่อคืนพาไปเขาน์ดาวน์เนี่ย จุ๋มใส่เสื้อสี่โต เสื้อแขนยาวอะ เจียงกันจนบ่มี โอ้ แบบมันจ๋า มันหนาว มันหนาวแฮง หนาว หนาว หนาวอีหลีอะนะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด จุ๋มต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ JUMMi สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย